สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกันอีกแล้วครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ ตีสามสิบแปดนาทีนะครับ ซึ่งก็เป็นเวลาที่ลุกครับ ลุก จากหม้องเฮ็ดงาน ไอ้จากหม้องจากบ้านครับ ออกจากบ้าน ไปโรงงานครับ เป็น เป็นจั่งซี้ซุมื้อครับพี่น้อง กับอากาศหนาวหนาวจักหน่อย จากบ้านไปโรงงานก็ประมาณห้ากิโลครับ เพื่อที่ไปเอา รถน้ำแข็งครับ อากาศหนาวครับพี่น้อง บ่อยากเปิดฮอดแอร์พู้นล่ะครับ จั่งใดก็กดฝากกดไลก์กด Subscribe ให้แหน่ครับเด้อกดติดตามให้นำแหน่ บางครั้งบางทีก็อาจสิเจอคลิปม่วนม่วน ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่ง ในช่วงนี้มันก็ไปเฮ็ดงานนำก็บ่อยากสิ ค่อยถ่าย หลาย ย้านมันเสียเวลางานเพิ่น ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ครับผม นี่นะครับชีวิตประจำวันของ ผม ที่จะออกไปเอารถน้ำแข็งครับ ครับยังไงก็ไปพ้อกันอยู่หน้าโรงงานกันเลยครับหม้องรับรถครับเนาะ เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละวัน เฮ้มื้อนี้น้ำมันรถก็หมดแล้วครับนี่ใกล้สิหมดแล้ว มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่สิบเอ็ดธันวาคมหกสามครับ อีกแป๊บหนึ่งก็ฮอดแล้วครับ นี่คือบ้านดงบังนะครับ ครับ ผู้ลางคนก็ว่าอยู่ไสกันน้อ อยู่ศรีสะเกษครับ ศรีสะเกษเขตอำเภอเมืองเนี่ย โอ้เพิ่นมีงานหยังน้อเนาะ แม่นงานศพติ งานหยังวะ พี่น้องครับ งานหยังดอกเฮ็ดบุญบ่ พี่น้องผมน่ะครับ เพิ่นน่ะบ่ได้ไปบอกก็คือเพิ่นหลงกันนั่นล่ะ <laughs> ขอบคุณไปยัง เทศบาล ตำบลพยุห์ อำเภอพยุห์ เพิ่นมาติดหลอดไฟให้ ในถนนตั้งแต่นี้จนฮอดพู้นล่ะครับฮอดตัวอำเภอ แต่ก่อนนี่โอ้ยมืดตึ๊บนะครับนี่ ได้มาครับ คันรถรั่วยามรั่วนี่ก็ยามแบบมืดมืดแหล้วครับแต่กี้นี่ ซุมื้อดีแหน่นี่ แจ้งจ่างป่างแจ้งจนเข้าบ่ขอถอกพู้นแหล้ว <laughs> โอ้ แจ้งคักหลายนี่ครับหม้องเพิ่นขายแคร่ ผู้ใดอยากได้แคร่นอนเตียงนอน มาเบิ่งเอาเลยครับ ถูกครับ ราคาพันหนึ่งพันสอง แล้วแต่สิต่อรองกันได้ โอ้ย ผมปวดก็ครับนี่ อื้อหือ เออ บ่มีไผมาครับ ผมมาเจ้าแรกเลยครับมื้อนี้ โอ้ นี่ครับ เป็นบุคคลภายนอกห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตนะครับ เฉพาะยามกลางคืน เดี๋ยวเปิดประตูซุมื้อครับพี่น้องเอ้ย